แล้วมอไซค์หายเนี่ยนี่กูขี่ไปได้ไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยมาถึงตรงนี้แล้วว่ะมาไกลเว้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับนี่ครับปุ๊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 บเฮ้ยไอ้ใครเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้ สำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ของผมและอยากดูคอนเทนต์แบบนี้ไปอีกนานๆเนี่ยก็สามารถสมัครเป็น Membership ของช่อง Kensh1n_Sama ได้แล้วนะฮะโดยสมาชิกนะครับก็จะมีน้องไข่อยู่หน้าชื่อนะฮะและถ้ายิ่งอยู่ไปนานๆเนี่ยก็จะกลายร่างเป็นน้องไก่ฟ้าเรืองแสงด้วยสุดท้ายนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ support กันอย่างเสมอมานะฮะยังไงก็ enjoy กับวิดีโอนะครับ Make Good Choices นะครับผมเกม Walking Simulator หัวร้อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาลองกันฮะวันนี้อุ้ยมาแล้วว่ะโอ้ my god โอเคครับอันนี้คือนี่น่าจะเป็นบ้านของเรานะฮะคือเรากำลังจะไปไหนเนี่ยไปทำงานเหรออ๋อเป็นแบบ walking simulator รถจะชนกูเนี่ยไม่หรอกใช่ไหม เออคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะครับผมเอ้ยไอ้ ฮะมีนักวางเพลิงวางระเบิดไว้ที่รถเอ้าอ๋อ เอาแล้วมันเริ่มใหม่หมดเลยเหรอฮะแล้วรถเมื่อกี้หายไปไหนแล้วอะแล้วมอไซค์หายเนี่ยนี่กูขี่ไปได้ไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สกูตเตอร์ระเบิดโอ้ยโอเคเดี๋ยวเราเราจำได้แล้วโอเคมีสกูตเตอร์ที่อันนี้ระเบิดนะฮะแล้วรถคันนั้นก็ระเบิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเดินขวาเดินขวาเออเดินขวาเดินขวาเป็นไงนี่โอ้ยเอ้า พัดลมแอร์ฮะเราต้องระวังพัดลมแอร์นี้แล้วก็สกูตเตอร์อันนี้ระเบิดได้นะครับผมแล้วรถคันนี้ก็ระเบิดได้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราเอ้า เสาไฟฟ้าร่วงใส่กูอีกโอ้โห แต่รอบนี้รอบนี้ไม่มีมอเตอร์ไซค์ครับผมเพราะฉะนั้นเราสามารถเดินตรงนี้ได้นะฮะเดินเดินเดินแล้วก็เดี๋ยวเราออกขวาออกขวาออกขวาก่อนเออนั่นแหละออกขวาเสร็จปั๊บเฮียมันจะมีอะไรข้างกว่าได้อีกไหมเนี่ย <laughs> เสาไฟฟ้ามันมันไม่น่าสามมันไม่มันไม่น่าจะสามารถล่วงมาฝั่งขวาได้ปะแล้วตรงนี้มีอะไรไหม ไม่ไม่อ่ะไม่มีฮะไม่มีรถคันนี้เหรอเฮ้ยโอเคเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยเอ้ยลืมไปก็มีเสาไฟฟ้า เอ้ยพัดลมหายไปแล้วพัดลมหายไปแล้วโอเคได้ครับได้ครับ โอ้ย เอาทำไมถังขยะมันระเบิดได้วะ แล้วถ้าเราไปฝั่งนี้ล่ะได้ไหมเออ นี่ไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ เอาคันนี้ก็ระเบิดเหรอ อะไรวะ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะไปไหนได้เนี่ย กู กู กูจะเดินไปไหนได้เนี่ย สกูตเตอร์ก็ระเบิด เดินตรงนี้ เสาไฟฟ้ามันก็ร่วงใส่หัวกู เดินมาตรงนี้ ไอ้นี่มันก็ระเบิดอะแล้วกูจะไปยังไงอะไปฝั่งนี้เหรอ มันก็ระเบิดดิ มันจะไปยังไงอะเออ เดี๋ยวนะครับ นี่เหรอ มันระเบิดไม่ใช่เหรอวะอันเนี้ยเฮ้ย ปุ๊บ เอ้ารอดเฉยโอเคโอเคไปต่อไปต่อครับเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ไอ้เต็นท์เฮียนี่มันมันร่วงใส่หัวกูจำได้อ่าเราต้องเดินออกนี่นะฮะออกนี่อะไรกัน โอ้ยโอ้โหเกิดเฮียอะไรขึ้นมาได้เมื่อกี้เราเดินไปตรงกลางนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยมันจะร่วงใส่หัวเรานะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเดินออกขวานี่ครับแล้วเดี๋ยวอีท่อนี้อีท่อนี้มันมันระเบิดได้กับไอ้ร่มนี้ฉะนั้นเราต้องเดินมาฝั่งนี้ปะเดินมาตรงกลางนี่กูคงไม่ระเบิดหรอกมั้งกูว่าเฮียถ้าเสาไฟฟ้าเนี่ยมันร่วงใส่หัวกูล่ะแล้วทำไมพระอาทิตย์มันถึงแสงสว่างได้ขนาดนั้นเอาล่ะเอ่อมันจะมีหาตกใส่หัวกูไหมเนี่ยเสาไฟฟ้านั่นไงกูว่าแล้วเฮ้ยแต่ว่าเราจะไปยังไงอ่ะก็ในเมื่อรถคันนี้มันระเบิดได้อ่ะคันนี้แม่งก็ระเบิดเดินตรงนี้เสาไฟฟ้ามันก็ร่วงใส่หัวหรือว่าต้องไปตรงนี้วะแน่น่าจะใช่ผมว่าน่าใช่เฮ้ยแน่รอดครับผมรอดครับ แล้วกูยังไงต่อเนี่ยกู พี่เปิดประตูหน่อยตัวข้างนอกเป็นอันตรายมากเลยคือถ้าผมเดินไปอ่ะมันระเบิดแน่ๆเลยเว้ยหรือเราต้องหรือหรือหรือว่าเราต้องวิ่งวะวิ่งไปปุ๊บเอาไอ้เหี้ยเอ้ยจานดาวเทียมหรือจานอาหารตกใส่หัวกูอีกเนี่ยเฮ้ยโอ้โหรอบนี้รอบนี้มาดีฮะรอบนี้มาดีไม่มีรถสักคันเลยครับวันนี้แหมเดี๋ยวนะมันจะมีจานดาวเทียมตรงนี้นะฮะตรงนี้ตรงนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมจานโอ้โหพระอาทิตย์มันสว่างจังวะฉะนั้นแล้วเราต้องเดินออกมาตรงกลางตรงนี้ครับนี่แล้วก็ตรงไปครับตรงยาวตรงยาวไอ้รถเนี่ยผมว่าน่าจะระเบิดได้นะน่าจะระเบิดได้ชัวร์ๆเราออกซ้ายเดี๋ยวออกซ้ายปึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าออกซ้ายเฮ้ยถังขยะมันก็ระเบิดได้นี่ว่าถ้าถังขยะระเบิดเนี่ยเราก็ต้องเดินตรงกลางวะแต่เสาไฟฟ้ามันน่าจะร่วงใส่หัวเราแน่ๆเลยตรงกลางอ่ะนั้นแปลว่าเราต้องเดินออกขวานี่ฮะขวานี่ขวานี่เออเฮ้ยเอ้ยลบลบลบเฮ้ยเกือบแล้วกูเกือบแล้วออกขวานะออกขวาไปบนหัวไม่มีอะไรครับรอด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 ตรงไปตรงไปยาวๆยาวๆเออเฮ้ยรอบรอบนี้มาดีรอบนี้มาดีประตูประตูประตูเคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์โอเค ไอ้ป้ายหาเนี่ยมันตกใส่หัวกูแน่ๆกูว่าเออเดี๋ยวนะเออเสาไฟฟ้าตรงกลางเดินไม่ได้นะฮะต้องเดินฝั่งนี้เดินฝั่งนี้ใช่ไหมอะไรกันเฮ้ยไอ้เชี่ย แก๊สรั่วแก๊สโอ้โห เอ่อรอบนี้นะครับมันจะมีพัดลมแอร์ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ด้านตรงนี้ตรงนี้อ่าโอเคตรงไหนไม่รู้เหมือนกันที่แก๊สรั่วจำไม่ได้แล้วลืมแล้วเออน่าจะเป็นตรงนี้ป่ะเออตรงนี้แหละแก๊สรั่วเพราะฉะนั้นฮะเราต้องเดินไปตรงนี้พัดลมแอร์ข้างบนฮะต้องระวังนะครับผมแล้วเสาไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่ร่วงใส่หัวกูเหรอไม่หรอกมั้งปุ๊บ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 โอ้ยไอ้สัตว์เออ โอ้โห ไข่มันเป็นคนสร้างระเบียงเนี่ยอ่าโอเค แล้วเราก็ต้องออกซ้ายนะฮะออกซ้ายเพราะว่ามันจะมี e e เอ้าหายไปแล้วอะไม่มีแล้วอะเฮ้ยแปลว่าไปขวาได้เดี๋ยวทางนั้นอะมันไม่มีแล้วนี่เอ้ยรอดเว้ยรอดเว้ยเออโอ้ยเว้ยแล้วก็อีป้ายนี่ฮะผมว่ามันร่วงใส่หัวเราแน่ๆเพราะฉะนั้นเราต้องไปฝั่งนู้นครับเดินฝั่งนู้นอ่าแต่เราห้ามไปข้างใต้นี้นะครับเพราะว่าไอระเบียงนี่มันร่วงได้นะครับผมเราจะต้องเดินตรงไปตรงนี้ครับไอ้ป้ายเฮียนี่จะทำอะไรกูไม่ได้ <laughs> อ่าโอเคแล้วตรงนี้ครับเสาไฟฟ้าร่วงใส่หัวกูแน่ๆเอ่อเราต้องเดินไปตรงนี้ปะขวานี่เคลียร์นะเคลียร์เคลียร์เสาไฟฟ้าเหมือนจะไม่ร่วงแต่ว่าอันนี้มันมีสิทธิ์ร่วงอยู่เราออกนี้ได้ไหมได้ออกได้ออกได้อ่าโอเครถมันจะไม่พุ่งชนกูนะเออเดี๋ยวนะฮะค่อยๆเดินค่อยๆเดินครับเออเฮ้ยมาถึงตรงนี้แล้วว่ะเฮ้ยมาไกลเว้ย โอ้ยโอ้ยรถโอ้โหเอ้ยเฮ้ยกูเพิ่งพูดไปหยกๆว่ารถจะชนกูไหมผมเริ่มจับเทคนิคได้แล้วฮะคือถ้ามันมีกลวยเนี่ยแปลว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยร่วงได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ฮะผมว่าเราสามารถเดินไปได้ปึ๊บอ่าจับเทคนิคได้แล้วว่าเอามาเอาว่าอ่าแล้วก็ตรงนี้ครับมีกลวยอีกแล้วนะฮะแปลว่าเราเดินไปไม่ได้นะครับเราต้องเดินไปตรงนี้ปึ๊บอ่าโอเคแล้วก็เหมือนเดิมครับมันมีกลวยตรงนี้นะฮะแปลว่าเสาไฟฟ้าร่วงได้นะครับผมเราต้องเดินไปตรงนี้ครับอืมนั่นแหละฮะนั่นแหละฮะเอาตรงนี้ป้ายไม่ป้ายก็อีหาเนี่ยต้องฆ่ากูแน่ๆกูรู้เพราะฉะนั้นเราจะไปตรงกลางครับนี้ตรงกลางนี้เลยนะฮะนี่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 แล้วก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเล้าเดิมเล้าเดิมอ่าโอเคนี่ครับไฟเขียวแล้วไปได้ฮึบอ่าโอเค อ่าแล้วก็ตรงนี้มันมีจานดาวเทียมนะต้องระวังนะต้องระวังเหมือนจะต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะปุ๊บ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 อ่าโอเคครับเฮ้ยแต่มอไซค์มันระเบิดอะไม่ได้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 มอไซค์ระเบิดมันแปลว่าต้องเดินตรงนี้ป่ะอ่าแล้วก็เข้าไปตรงนี้ครับแล้วมันจะมีถังถังหานี่อยู่ระเบิดแน่กูว่ากูไปทางถนนธรรมดาดีกว่าเฮ้ยตรงนี้มีกลวยว่ะแปลว่าอะไรอะแปลว่าเสานี้มันจะร่วงใส่กูเหรอนั้นเราต้องเดินไปฝั่งซ้ายปะเฮ้ยแต่มันมีระเบียงอะระเบียงร่วงใส่หัวกูได้เลยเราเดินไปตรงนี้ดีกว่าผมว่าเออไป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 อ่าโอเคครับข้างบนหัวเราเหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะตรงนี้มีแต่มอไซค์ที่เป็นสิ่งน่ากลัวนะฮะไม่หรอกมั้งเดินไป <laughs> หลอนมันแล้วนะกูไอ้เหี้ย เออเออโอเคป้ายครับมีป้ายป้ายแล้วก็มีอีห่าอะไรไม่ได้มันลอยได้วะเนี่ย What the fuck is this man เราเรา play safe นะฮะเราจะไม่เดินอยู่ใต้ป้ายนะครับเราจะเดินไปที่กลางถนนฮะนี่แล้วตรงนี้ฮะมันมีกลวยอยู่แปลว่าเสานี้ร่วงใส่หัวกูแน่ไม่สามารถเดินไปตรงนี้ได้แล้วเราต้องเดินกลับไปตรงนี้ครับนี่นี่นี่เออคือเป็นไงเซียนเซียนเลยฮะเซียนเซียนเลยรถคันนี้มันคงไม่พุ่งชนกูหรอกมั้งกูว่าเอ่อเหมือนตรงนี้จะเดินไปได้นะฮะตรงนี้ตรงนี้อ่าโอเคครับจักรยานมันจะระเบิดไหม <laughs> ไม่หรอกถังขยะก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้งอ่าโอเคครับอ่าข้างบนนะฮะมีจานดาวเทียมอยู่มีจานดาวเทียมอยู่นั้นเราต้องเดินเลาะเลาะข้างล่างปะนี่เออนี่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 รู้เรื่องรู้เรื่องเออเอ้ยมีตลกพัดลมแอร์ด้วยชิบหายแล้วไงอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยแก๊สรั่วไอ้เอ้ย no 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 เมืองอะไรเนี่ยฮะเคเคผมว่ารอบเนี้ยเราต้องเมมเมมแล้วต้องเล่นแบบลวกๆมาเยอะแล้วฮะเล่นแบบลวกๆมาเยอะแล้วโอเคอ่าตรงนี้เหมือนจะเดินตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ได้อ่าอ่าตรงนี้เหมือนจะไม่ได้นะครับเพราะว่าถังระเบิดแถมมีพัดลมแอร์ตรงนี้ด้วยนะครับแปลว่าเราต้องเดินไปฝั่งนู้นอ่าฝั่งนู้นฝั่งนู้นระวังมอไซค์นะฮะมอไซค์ระเบิดได้นะครับรถนะฮะรถรถมอไซค์ตรงนี้ระเบิดได้เหมือนกันนะครับไม่แปลว่าเดินไปเดินผ่านมอไซค์ไม่ได้นะฮะต้องเดินไปฝั่งนี้อ่าโอเคมีพัดลมแอร์ตรงนี้นะครับแต่ไม่น่าเป็นห่วงอะไรมากระวังป้ายครับป้ายป้ายป้ายอ่าโอเคโอเคครับผมอ่าเหมือนเราจะเดินไปฝั่งนี้ได้นะฮะฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไอ้เอ้ยพัดลมแอร์ชิวฮะเราผ่านมาเยอะแล้วซอยแรกโถซอยแรกนี่แม่งแบบเหมือนบ้านหลังที่สองใช่บ้านหลังที่สองเรา เกมอะไรเนี่ยฮะเอาใหม่เอาใหม่น้องเอาใหม่ข้ามฝั่งนู้นอ่าข้ามฝั่งนู้นครับเดินตรงไปนี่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 ตรงไปยาวๆครับตรงไปยาวๆระวังระเบิดนะฮะอันนี้ตรงไปยาวๆเอ้ยไม่ได้ตรงไปตรงนี้ไม่ได้อ่าตรงนี้ตรงนี้อ่าเฮ้ยเฮ้ยแล้วมีคนอยู่บนนั้นด้วยใครวะน่ะเฮ้ยกูรอดว่ะเฮ้ยกูรอดเฉยเฮ้ยมันมีคนไม่หวังดีกับกูแน่ๆเลยในเกมนี้ชัวร์ๆเลยฮะรอบที่เรารอดว่ะเฮ้ยมีคนมาช่วยเราไว้ครับเอ้ยเอ้ยโอ้โห แม่งไปต่างโลกเลยกูน่ามันมีคนอยู่ข้างบนน่ะมึงเป็นใครฮะลงมาคุยกับกูดิมึงใช่ไหมคนวางแบบแปลนเมืองเนี่ยฮะแล้วก็เหมือนจะต้องไปฝั่งนี้ป่ะซ้ายนี่ซ้ายนี่อ่าเอ้ยไม่ได้ว่ะมันมีระเบิดตรงนี้แล้วกูต้องไปยังไงอะต้องไปตรงนี้เหรอแต่มันก็มีจานดาวเทียมนะเว้ยแล้วก็อันนี้ก็ร่วงใส่หัวกูได้ด้วยนะหรือว่าต้องเข้าไปข้างล่างวะเออเข้าไปข้างล่างนี้เออนั่นแหละนั่นแหละแล้วตรงนี้มันจะเหมือนมีพัดลมแอร์อยู่นะครับพัดลมแอร์ตรงนี้อ่าโอเคแล้วก็ออกนู่นนะออกนู่นออกไปตรงนู้นอ่าแล้วก็ไฟเขียวฮะไฟเขียวรอก่อนดีกว่ารอ play safe play safe แต่แล้วเว้ยไปอืมปุ๊บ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 อ่าแล้วก็เดินเดินตรงนี้ตรงนี้ฮะตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมตรงนี้อ่าโอเคว่าเฮ้ย มาดีมาดีแล้วนี่มาดีจัดจัดแล้วก็เดินกลางถนนไปเลยครับตรงนี้ต้องเข้านี่เข้านี่อึ๊บอ่าเข้านี่ชิดขวาไปอึ๊บแล้วข้างบนนี้มีอะไรไหมไม่มีไม่มีแปลว่าเดินได้แปลว่าเดินได้เออเดินได้เดินได้ ปึ๊บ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 เฮ้ยเหมือนจะต้องตรงยาวป่ะเนี้ยตรงยาวแล้วออกซ้ายหน่อยเพราะว่าต้องต้องหลบหลบโอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบเคาะทำไมแล้วเฮ้ยมันเดินไม่ได้เลยอะมันเดินยังไงอะอย่างนี้เหรอ มันจะร่วงใส่หัวกูไหมเนี่ยไม่นะเฮ้ยเดินได้จริงว่ะฮึบ คือผมมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันยังไงต่อเนี่ยผมไม่เข้าใจอันนี้ก็ระเบิดอ่ะถังระเบิดอ่ะเนี่ยคือกูมาสุดแมปแล้วเนี่ยคืออะไรต้องการจากกูเนี่ย โอ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ยผมไม่เข้าใจเลยว่าเกมนี้มันต้องจบยังไงอ่ะไอ้เชี่ยกูเดินสุดทางแล้วเนี่ยเร็วๆเลยรอบนี้เร็วๆเลยฮะแบบว่าไม่ไม่ไม่เสียเวลาเลยรอบนี้ไปเร็วๆไวๆเลยตุ้ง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  speedrun speedrun ครับนี่เป็นไงโอ้โหโคตรเซียนนี่นี่อุ๊บปุ๊บปุ๊บต่อเนื่องยาวๆครับปุ๊บโอ้โห speedrun เป็นยังไงฮะอ่าแล้วตรงนี้ครับเหมือนจะเดินไปไม่ได้ฮะต้องข้ามต้องข้ามสะพานข้ามข้ามไปฮึบอ่าโอเคข้ามมาเสร็จปุ๊บเราต้องข้ามไปตรงนี้ต่อฮึบปุ๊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 บอ่าเราไปต่อยาวๆครับยาวๆยาวๆเลยอันนี้อ่าแล้วแล้วไงต่อแล้วไปฝั่งนู้นปุ๊บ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 โอ้โหอย่างเซียนอ่ะชีวิตมาดิมามามาอ่าแล้วก็แล้วก็ยังไงเออเอออ๋อเดินเดินบนถนนถนนอ่าเออแล้ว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 นี่นี่นี่เออเข้านี่เข้านี่ปุ๊บรอรอไฟเขียวไฟเขียวฮะรอไฟเขียวเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต้องไปฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นฝั่งนู้นอ่าเพราะว่าฝั่งนี้ไปไม่ได้มันจะมีระเบียงระเบียงแม่งร่วงใส่หัวกูแน่เราจะข้ามไปเราพบไวๆครับโอ้โห มาแล้วมาแล้วอ่าโอเคตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้นี่คือยังไงวะอ๋อไปซ้ายไม่ได้ต้องไปขวาจำได้จำได้อ่าไปขวาฮะโอเคเอ่อแล้วก็พัดลมแอร์ตรงนี้อ่าน่ากลัวเหลือเกินพัดลมแอร์ไปฝั่งนี้แล้วกันเออนั่นแหละนั่นแหละเดินเดินกลางถนนแม่งเลยนี่นี่นี่เออถนนถนนปลอดภัยครับตรงนี้แล้วก็ออกขวาไปออกขวาออกขวาไม่ได้มันมีระเบิดตรงนี้อ่ะถ้ามันมีระเบิดตรงนี้เราต้องออกซ้ายใช่ไหมออกซ้ายอึ๊บปุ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 ๊บ เอ้ยกู มึงต้องเปิดประตูใช่ไหมหรือยังไงเนี่ยฮะหรือมึงเคาะประตูทำไมอ่าเดี๋ยวนะแล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้คือยังไงเนี่ยกูมันติดอยู่ตรงเนี้ยมันคืออะไรเนี่ยประตูนี้เหรอบ้านหลังนี้ใช่ไหมนี่คือบ้านกูเหรอหรือบ้านหลังนู้นไม่รู้เลยวะทำไมรู้สึกเหมือนเป็นบ้านหลังนี้เลยวะ สวัสดีครับเอ้ยโอ้ my god เฮ้ยเจอแล้ว <laughs> ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่นะ <laughs> เฮ้ยมันมีโหมดอื่นด้วยเหรอโหมดฮาวาน่าว่ะโหมดอะไรวะดูดิโหมดฮาวาน่านะฮะเป็น map ใหม่เหรอ map Havana ว่ะคืออะไรอะอะไรวะเนี่ยระเบิดแน่เลยกูนั่นเลยกูว่าแล้วไอ้เอ้ยโอเคมาเดี๋ยวมามามาแบบใหม่อะแบบเกรงกลัวครับระเบิดตรงนี้ถังระเบิดฮะอ่าเดินกลางถนนแม่งเลยกลัวนี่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 โอ้โหแบบใหม่ก็ไม่เคยเกรงกลัวบอกเลยมานี่ครับนี่ครับปุ๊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 บ
ใจ ตัวเอง
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เราต้องระวังประตูด้วยประตูแม่งเปิดมายิงเราได้นะครับอันนี้แปลว่าเราต้องเดินไปตรงนี้เหรอเดินไปตรงนี้อ่าโอเคครับตรงนี้เอ่อแล้วก็ออกซ้ายนะฮะออกซ้ายระวังจานดาวเทียมข้างบนหัวนะฮะออกซ้ายไม่ work ว่ามันมีถังระเบิดอยู่แปลว่าเราต้องไปตรงนี้ป่ะอ่านี่ออกนี่ออกนี่ออกนี่ไป โอ้ย map เดียวก็ว่าหนักแล้วนี่กลัว Havana เหรอเนี่ยไปเกรงกลัวอย่าไปเกรงกลัวครับมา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 ก็เดินไปตรงประตูนี้มันจะต้องมีคนเปิดมายิงกูแน่ๆเลยไม่ว่ะเอ้ยไม่ว่ะสงสัยเขาแค่ห้ามวิ่งเฉยๆครับโอเคแล้วก็ไปตรงนี้นะครับตรงนี้อึ๊บอ่าโอเคครับไฟฟ้ามันร่วงได้ไหมอ่ะไม่รู้อ่ะร่วงไม่ได้หรอกอ๋อได้ไอ้เฮ้ยเฮ้ยไม่มีพื้นถล่มด้วยไอ้กลัวไปกลัววิ่งไปวิ่งไปไวๆเลยบอกให้รอบนี้แล้วก็ไปตรงนี้ครับตรงนี้อ่าแล้วก็ต้องเดินเงียบๆนะเดินเงียบๆปุ๊บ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 เอาใหม่น้องเอาใหม่น้องไปกลัวน้องเออไปตรงกลางเลยน้องเออโอ้โหเป็นยังไงล่ะมึงแล้วก็ไปตรงนี้ครับตรงนี้อ่าตรงนี้ครับตรงนี้มันจะมีถังระเบิดอยู่ปะ ไม่นะมันมีควันออกมาว่ะแปลว่าต้องมีคนออกมายิงกูปะเนี่ยอันเนี้ยไม่รู้เว้ยเดินไปนี่ก่อนครับอ่าโอเคแล้วก็ไปตรงกลางนี้นะตรงกลางนี้ปึ๊บผ่านตรงกลางมาแล้วครับแล้วพื้นกูจำได้ว่าพื้นแม่งถล่มพื้นแม่งถล่มแล้วกูออกซ้ายเลยเป็นไงอ่าออกซ้ายไปเลยครับแล้วก็เดินไปตรงกลางไม่ได้นะเพราะมีถังระเบิดอยู่ออกขวาไปปึ๊บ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 อ่าโอเคครับแล้วก็พัดลมแอร์อีกแล้วไอ้เอ้ยเอาใหม่เดี๋ยวน้องเอาใหม่เรามีประสบการณ์มาแล้วครับผมเรามี ประสบการณ์ไม่ช่วยเลยเชี่ยตรงนี้ผมไม่เคยผ่านเลยว่ะก็ตรงนี้มันมีถังระเบิดอยู่ว่ะแล้วตรงนั้นมันก็มีถังระเบิดตรงนี้ก็จะมีประตูเปิดออกมายิงกูอ่ะแล้วต้องทำยังไงอ่ะเนี่ยไอ้ลุงไอ้เป็นใครเดี๋ยวโอ๊ยคือตรงไหนมันก็มีแต่ถังระเบิดอ่ะเฮ้ยกลางเหรอ กลางก็ไอ้เหี้ยตรงนี้เหมือนเดินได้ครับผมชิวๆเลยอันนี้แล้วก็ออกซ้ายไปครับออกซ้ายออกซ้ายแล้วเดินผ่านตรงกลางนะครับเอ้ยเอ้ยเกือบแล้วกูโอ้โห ออกตรงกลางมันต้องไปซ้ายไปซ้ายฮะไปซ้ายอ่าโอเคครับไปซ้ายแล้วเนี่ยเหมือนจำได้ว่ามันจะมีเอ่อพื้นทรุดใช่ไหมพื้นทรุดงั้นกูเกาะขอบไปต่อเดี๋ยวเกาะขอบไปต่อเลยเรื่อยๆเอ่อตรงนี้ถังระเบิดนะฮะถังระเบิดเราต้องไปข้างล่างนะครับใต้นี้ใต้นี้ใต้นี้อ่าใต้นี้ปึ๊บโอเคไปใต้นี้ครับต้องระวังดาวเทียมบนหัวด้วยนะฮะมีถังระเบิดไหมเออมันจะไม่มีครับโอเคตรงนี้ข้ามได้ครับไม่มีไฟแดงอะไรทั้งนั้นปึ๊บอ่าโอเคแล้วเราสามารถเดินผ่านตรงนี้ได้ไหมมันมีควันอ่ะมันเดินได้ปะวะ โอ้ยสัตว์เออ <laughs> ไม่ได้ครับรู้เรื่องเนี่ยตรงนี้คือยังไงผมไม่เข้าใจว่ะเดินไปตรงนี้เหรอเอ้าใช่ว่ะใช่เฉยอะไรวะเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องเข้านี่ปะเข้านี่เข้านี่ได้ยังไงก็มันมีระเบิดตรงนี้อ่ะตรงนั้นก็เดินผ่านไม่ได้มันมีระเบิดหรือว่าต้องเดินเข้าตรงนี้ตรงนี้ก็มีระเบิดอ่ะมันเข้ายังไงอ่ะยังไงวะเนี่ยหรือว่าเราสามารถเดินได้วะ โอ้โห เดินได้จริงด้วยป่ะเอาเว้ยเอาเว้ยมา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 มันเป็นเสียงพัดลมแอร์เลยเว้ยเออมันจะคิดเองครับอันนี้คิดเองคิดเองโอเคพื้นพื้นระวังพื้นพื้นไอ้พื้นเอ่อตรงนี้เคลียร์เคลียร์พัดลมแอร์ข้างบนนะฮะแต่ว่าต้องเดินออกถนนใหญ่นั่นยังไงครับผมโอ้โหเฮ้ยหรือว่าผมว่าผมว่าผมเริ่มจับจุดได้แล้วจับจุดได้แล้วคือถ้าตรงไหนเนี่ยที่มันมีพื้นทรุดนะฮะมันจะมีป้ายสีแดงบอกอยู่นะครับผมผมว่าเราเริ่มเราเริ่มรู้แล้วเราเริ่มรู้เรื่องแล้วนี่นี่ป้ายสีแดงนี้เห็นไหมคือเดินบนถนนไม่ได้นะครับแต่ว่าต้องเดินไปตรงนี้เออแต่ว่าเราเดินไปฝั่งนู้นได้ปะเออฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่าโอเคครับตรงไหนที่มีป้ายสีแดงเนี่ยแปลว่าเดินบนพื้นถนนไม่ได้นะฮะแปลว่าฝั่งนี้เดินไม่ได้ดิต้องเดินฝั่งนู้นใช่ไหมต้องเดินฝั่งนู้นเหรอปุ๊บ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 แต่ว่าตรงนี้ไม่มีพัดลมแอร์แล้วจะไปยังไงอ่ะมันไปไม่ได้นะเว้ยแล้วเหยียบพื้นมันก็ร่วงเนี่ยเนี่ยเอ้ยอย่ายอมแพ้ฮะอย่ายอมแพ้ของแค่นี้มันเป็นเรื่องที่ง่ายดายซะเหลือเกินนี่ไต่รถไปครับรถไม่ระเบิดนะฮ่า รู้เยอะรู้เยอะอันนี้เราเนี่ยรู้รู้เยอะแล้วก็เดินไปตรงนี้ครับชิวๆเลยนี้แล้วมันจะมีป้ายใช่ไหมมีป้ายบอกอยู่ว่าเออเดินบนถนนไม่ได้นะตรงนี้เดินบนถนนไม่ได้หรอแล้วกูจะเดินผ่านอีกถังหานี่ยังไงเนี่ยต้องไปฝั่งนู้นปะคือยังไงผมไม่เข้าใจว่ะก็ตรงนี้มันพัดลมแอร์กูก็ลงพัดลมแอร์ดิ เอ้าเหรออย่างนี้ก็ได้เลยเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปโอ้โหดาวเทียมดาวเทียมเกือบแล้วเกือบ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 นี่ตรงนี้ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้รอดครับเออนั่นแหละน้องเฮ้ยเรามาดีว่ะเรามาดีมากๆเลยฮะรอบนี้เออตรงนี้มีควันอยู่นะควันควันระเบิดเออแต่ว่ารถคันนี้น่าจะไม่ระเบิดครับเพราะมันไม่มีควันออกมาปึ๊บอ่า โอเค พักก่อนเลยครับพักก่อนเลยอันนี้เหมือนเราจะต้องไปฝั่งนู้นนะฮะเพราะว่าตรงนี้มีพัดลมแอร์อยู่เหมือนจะใช่ครับเหมือนจะใช่ต้องไปฝั่งนู้นนะไปฝั่งนู้นอ่าโอเคครับมีป้ายกับมีดาวเทียมไม่ได้ว่ะฝั่งเดิมมาถูกแล้วฝั่งเดิมมาถูกแล้วโอเคโอเคครับมามามาต่อต่อต่ออย่าเปิดประตูมายิงกูนะเออนั่นแหละแล้วตรงนี้มีดาวเทียมอ่ะเอ้ามันมีดาวเทียมเดินไปยังไงอ่ะอ้าว เชี่ยกูมาได้ครึ่งทางแล้วนะเว้ยเมื่อกี้ออกซ้ายนี่ครับเดินผ่านไปนี่อ่าโอเคแล้วก็ตรงยาวตรงยาวครับตรงยาวข้างบนมีดาวเทียมนะฮะเดินไม่ได้ตรงนี้ก็เดินไม่ได้แปลว่าต้องข้ามไปฝั่งนู้นครับปึ๊บอ่าข้ามไปฝั่งนู้นแล้วเดินบนถนนครับเดินบนถนนนี่รู้เรื่องรู้เรื่องเออโอเคแล้วเข้านี้ได้ปะได้แหละมั้งเออได้ได้ได้สวยสวยสวยตรงยาวครับตรงยาวตรงนี้เออตรงนี้เหมือนจะมีพัดลมแอร์ข้างบนครับแปลว่าไม่ได้แล้วแล้วไงต่อเอ้ยพัดลมแอร์ตรงนี้ระวังตรงไปครับยาวๆยาวๆเนี่ยตรงนี้มันมีพัดลมแอร์มันเดินไม่ได้เว้ยแปลว่าเราก็ต้องเดินบนถนนดิทั้งนั้นน่ะเดินไปตรงกลางเลยปะอย่างนี้เป็นต้นโอ้โห my god จริงๆด้วยป่ะยาวๆไปเลยครับตรงนี้อ่าแล้วเหมือนรถคันนี้นะฮะอ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ อะไรวะน่ะเออ ถังระเบิดว่ะถังระเบิดโอเคโอเคออกซ้ายไปทางนั้นออกซ้ายไปอ่าโอเคโอเคฮะเราใกล้ความเป็นจริงมากทุกคนเราใกล้ความเป็นจริงมากโอ้ยโอ้ยไอเออโอ้ยโอ้ยวัววัวอะไรกูมาแล้วอ้าอ้าวอู้อู้อ้าวอู้อ้าวโอ้ยโอ้ย ไอ้มีวัวไล่กูด้วยเหรออะไรวะมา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 ไอสัตว์แม่งมีวัวไล่กูด้วยไอ เกมห่าอะไรเนี่ยฮะโอเคแล้วทีนี้ยังไงต่อทีนี้เราก็ข้ามไปฝั่งนี้โอ้ยไอเอ้ยโอ้โห มันจะมีลุงโผล่มายิงเราถ้าเกิดมันมีรอยคราบดำๆที่พื้นครับ เคเคเครู้เรื่องรู้ รู้เรื่องรู้เรื่องครับรู้เรื่องลุงแต่ไม่รู้เรื่องรถครับอันนี้ทุกวันนี้ยังแยกไม่ออกเลยว่ารถไหนระเบิดไม่ระเบิดฮะอ่านี่เห็นไหมนะมันจะมีรอยเท้าครับแปลว่าเราเดินผ่านไม่ได้ฮะอันนี้ ตรงนี้เดินได้นะฮะเดินได้ข้ามได้เอ๊บอ่าตรงนี้มีควันอยู่นะแปลว่าเดินผ่านไม่ได้นะฮะมีควันแปลว่าเดินผ่านไม่ได้อ่าโอ้ยลืมดูจานดาวเทียมไอ้ก็ตรงนี้ครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนเดินตรงกลางฮะตรงกลางแล้วมันก็จะมีระเบิดลงมาครับปุ๊บอ่าระเบิดลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารอก่อนรอก่อนเอาออกซ้ายไปออกซ้ายแล้วเดี๋ยววัวมันจะออกมาจากตรงนี้นะฮะเราจะต้องไปไหนวะนึกอันไหนคือทางจบของกูวะไม่รู้เว้ยไปแล้วเว้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ยอยู่กูนะเว้ยอ่าอ่าไปไปแล้วโอ้ยโอ้โห ชูรอบนี้ผมว่าเราชนะแน่เลยว่ะจริงเดินแบบ confidence อะเราแบบมั่นใจเลยเนี่ย เดินแบบเดินด้วยความมั่นใจเลยนี่วิ่งไปยาวๆน้องแล้วก็เหมือนจะต้องไปฝั่งนู้นป่ะนี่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 สวยๆเลยสวยๆนี่นี่นี่ปุ๊บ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 ตรงนี้ไม่มีพัดลมแอร์อยู่ครับต้องระวังฮะปึ๊บแล้วก็ไปตรงกลางนี่เอ อไปตรงกลางนี่ครับวิ่งไปยาวๆครับวิ่งไปยาวๆระเบิดช่างแม่งหลบทันอยู่แล้วปุ๊บทีนี้ครับรอรอรอดูรอดูก่อนรอดูก่อนขอศึกษาทางก่อนนะอ่ามันจะมีรถคันนี้นะที่ไม่ระเบิดนะครับผมแผนเราก็คือว่าตรงไปตรงนี้นะฮะเข้าข้างล่างนี้ไปโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วปุ๊บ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 เข้าข้างล่างนี้ไอ้ไอสัตว์ทำไมไม่เข้าวะไม่รู้เว้ยไม่รู้แต่มันไล่กูมาแล้วมันไล่กูมาแล้วอันไหนคือทางออกอันไหนคือไอ้ซ้ายเหรอซ้ายนี่ใช่ไหมซ้ายนี่คือทางออก โอ้ยอ่าโอเคไปปุ๊บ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 ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายยาวๆยาวๆเลยรอบนี้ยาวๆเบกตามกูมาแล้วเบกตามเรากูมาเลยโอ้เช็ดโอ้ เออออกซ้ายนี่ซ้ายนี่ไปแล้วกูไปแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วไอ้ตักตันโอ้โห เอ้ยป้ายมันหลอกกูเหรอฮะรอบนี้ไป
Run.
ปุ๊บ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 วิ่งผ่านรถไปครับวิ่งผ่านรถไปแล้วแล้วออกไหนเนี่ยกูไม่รู้เลยอันนี้ประตูนั้นมั้งกูว่าประตูนั้นละมั้งประตูนั้นละมั้งเปิดประตูสิโอ้โห หรือว่าออกขวาเมื่อกี้ว่าถูกแล้ววะไอสัตว์มามึงมามังมังมาปุ๊บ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 นั่นแหละนั่นแหละน้องโอ้ยโอ้ยโอ้โหหลบทันไม่กอดโอ้โห reflex อย่างไวอ่ะเอ่อเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมอ่าวิ่งข้างล่างใช่ปะงั้นเราไปล่องตรงกลางหน่อยล่องตรงกลางไปพร้อมครับหนึ่งสองไปโอ้โห ไปล่องตรงกลางนี้เลยครับล่องตรงกลางนี้เลยไปไงต่อแล้วต่อเลยเป็นไงลงยาวๆครับยาวๆกล้องเอาไม่มีไม่มีไม่มีกูมาแล้ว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 อ้าประตูอ้า โอ้ยเป็นยังไงล่ะฮะ หมดยังวะเนี่ยหมดทุกที่เหอะขอละหมดแล้วว่ะโอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Make Good Choices นะครับผม อ๋อเราชนะทั้งสองด่านเลยว่ะภายในคลิปเดียวใหม่ก็เหลือเชื่อ โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่อยู่กับผมถึงจุดจุดนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณสมาชิกที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมมาเจอกันที่ End Credit นะจ๊ะมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนมาเจอกันมาเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ยเหี้ย เกมนี้อะไรเนี่ย